Put your hands together. Say good evening, teacher. เอ้ย ขอโทษค่ะ Say good evening, everyone. Good evening, everyone. ไหว้ให้สวย
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสี่มาในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า Room four forever ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้เลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไง ร่วงหล่นเป็นใบไม้ เมื่อคุณต้องเดินไปไกล แค่หันไปมองเมื่อใดจะเห็นผมรออยู่ที่เดิม แต่ปีนี้ไม่เหมือนก่อน ผมมองคุณอยู่ไหน
โลกมันโหดร้าย ตัวฉันต้องทำยังไง ในเมื่อมีดอกไม้ แต่ลมก็พัดไปไกล แค่หันไปมองทางใด ก้อนหินกระจายบนพื้นทราย ฉันขอคุณรอก่อน จะคิดถึงอยู่ห่างไกล
ผมจะรอแค่คุณตรงนี้ไม่เปลี่ยนไป
ฉันจะขอให้วันพรุ่งนี้ต้นไม้ยังผลิใบ
นับคืนวันและรอให้เราได้หวนขึ้นมาอย่างสดใส หลับตาลงก็คิดถึงคุณที่อยู่ตรงนี้ตลอดมา ช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลา ยิ้มที่ผมเคยมองทุกวัน คำที่คุณต้องพูดทุกครั้ง ฉันคิดถึงเธอจริงๆ ผมจะรอแค่ คุณตรงนี้ไม่เปลี่ยนไป
ฉันจะขอให้วันพรุ่งนี้ต้นไม้ มันผลิใบ
นับคืนวันและรอให้เราได้หวนขึ้นมาอย่างสดใส หลับตาลงก็คิดถึงคุณที่อยู่ตรงนี้ตลอดมา ช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลา ยิ้มที่ผมเคยมองทุกวัน
คำที่คุณต้องพูดทุกครา
ฉันคิดถึงเธอจริงๆ หลับตาลงก็คิดถึงคุณที่อยู่ตรงนี้ตลอดมา ช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลา ยิ้มที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึงเธอจริงๆ For the time we open eyes to sing for you always. All the time we holding hands, we sing love in okay. When I sing every day, this thing we we say, wish you were here with me. When I sing every day, this thing will always be stay with you and her with me. Put your hands together. Say thank you, everyone. Thank you, everyone. ไหว้ให้สวย
คุณฟางขาโชว์นี้ทำให้เรารู้เลยว่าลูกเรามีความสามารถหลากหลายจริงๆค่ะ
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นเต้นได้รำได้แสดงมวยได้ร้องเพลงได้ด้วย
โอเคครับเด็กๆเชิญไปรับของรางวัลได้เลยครับ
ตอนนี้ผู้ปกครองนะคะ น้องป สี่ทับสี่ทุกคนนะคะ สามารถซื้อของขวัญให้ลูกได้เลยนะคะ ยิ้มสวยๆให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยนะคะ ลูกนะ ตอนนี้นะคะคะแนนยังเปิดอยู่นะจ๊ะตุ๊กตายังเปิดขายอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เป็นรอบของนักเรียนระดับชั้นป สี่ทับสี่นะครับ ผู้ปกครองยังสามารถร่วมสนุกกับเราได้นะครับ ร่วมทำบุญร่วมสนุกกับเราได้อยู่เช่นเคยนะครับ
พวงมาลัยก็ขายนะคะตุ๊กตาไซส์ S M L X L เราก็ยังขายอยู่แต่ว่าไซส์ M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เราจะจำหน่ายเป็นคูปองนะคะเนื่องจากตุ๊กตาของเราหมดสต็อกเลย
คูปองครับผม หมดแล้วโอ้โหเก่งมากผู้ปกครองของเรานี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับอ่ะตอนนี้ร่วมกันถ่ายภาพก่อนนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกการสนับสนุนของพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ
อ่าตอนนี้ผลคะแนนก็แบบ real time เลยนะครับ
ผู้ปกครองสามารถรับชมได้ทางจอทีวีด้านซ้ายมือเลยนะคะ
ใช่แล้วครับโอเคครับป สี่ทับสี่ยังมีไหมครับ
ยังมีอยู่ไหมจ๊ะ
ผู้ปกครองมีอยู่ไหมครับ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
มีอยู่ไหมครับมีอยู่ไหมอ่ะยังมีอยู่ครับครูนุ้ย
ปิดโหวตแล้วจ้า
ยังยังอ้าวปิดโหวตนะครับ
ปิดโหวต